Civic FD เปลี่ยน น้ำยา
วันนี้เรา เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับ
เบิกศูนย์จากบาทครับ
230 บาทครับผม
เนี่ย
แมนครับ
4 ลิตร 4 ลิตร230 บาทเป็นมันก็มีหลายสูตรนะครับสูตรสีแดง
น้ำเขียวอี
สีเขียวอันนี้สีเขียว สีเขียวแล้วก็มีสีฟ้านะครับ มีหลายสูตรจะประมาณนี้สีเขียว เห็นบ่ครับ เขียวนะครับเขียว230 บาทเบิกศูนย์ดีกว่า
เบิกศูนย์
ถูกได้4 ลิตร
บางอย่างที่คุณคิดว่าแพงมันอาจจะถูก
ศูนย์ก็บ่ได้แพงเสมอไป วิธีการ ใช่เดี๋ยว ถอดก่อน
ทอดได้
ถอด ก่อนอื่นต้องถอดหม้อพักนะครับถอดหม้อพักน้ำออกมา ตัวนี้จะถอดง่ายนะครับดึงเลย ดึงแล้วเอาตัวนี้ไปล้างนะครับล้างให้สะอาด
เดี๋ยวเอาไปล้างที่ล้างนะครับอันนี้
ส่วนหม้อน้ำตัวนี้เป็นตัวเติม
เอามีสิไปซื้อนั่นบ่
ตัวเติมตัว
กุญแจรถอยู่ไสดิ
เปิดไทย นะครับเปิดไทย ต้องมันจะอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไหนอ่ะ
เปลี่ยนแต่เสีย
นี่ตัวนี้นะครับมีปลั๊กไทย
แขนกุดโพด
นะครับเปิดเลย โอเค ปึ๊บ จะอยู่ระหว่างนี้ นะครับเปิดออก <coughs> นี่ อย่ากวน นะ ไอออกเบิ่งสีน้ำพร้อม นี่ ออกมาแล้ว รอสักครู่ให้มันเบิด แล้วก็ เติมน้ำเปล่า ล้างไปอีกรอบหนึ่งครับหรือ 2-3 รอบจนกว่าน้ำจะใส นะครับ อ้าวเทคนิคการล้างหม้อพักนะครับเขาก็หา ก้อนหินก้อนกรวดก้อนเล็กๆนะครับ เก็บใส่เลยหลายๆ นะครับ แล้วก็เอาน้ำเติมจักนิดนึง เขย่าเขย่า
เขย่า
ข้างในก็จะสะอาด ได้เบิ่งข้างในดู นี่
มีขาบ
โอ้ครับเอเล่ นะ พอ เปิด น้ำออกเบิดแล้วนะครับล้าง เอาน้ำเติมไล่ให้น้ำใส ใสแล้วนะครับก็ปิดจุกตัวนี้ นะครับปิดได้เลย นี่อยู่ระหว่างนี้นะครับ จุกได้เลยจะมองบ่ค่อยเห็นนะครับ ขออภัยด้วย อย่าขันบ่ต้องขันแน่นหลายนะครับเอาตึงๆนะครับตึงๆมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ โอเค ต่อไป เป็นการเติม นะครับเติมเข้าไปโดยไม่ต้องผสม จากนั้นก็ทำการเติมนะครับเติมเข้าไป ต้องเติมให้เบาที่สุดนะครับของ FD นี่จะ ข้อหม้อน้ำมันจะเป็นตุดรูปตัว L หักศอก นะครับเวลาเติมต้อง เติมแบบเบาๆ มองสันมันจะเป็นฟองอากาศพุ่งสวนออกมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมเรียบร้อยแล้วก็ ใส่หม้อพักเข้าไป หม้อพักที่ตรงนี้นะครับมันจะเสียบ มันจะมีสลักเสียบนะครับมันมีน็อตขัน เห็นปะ ได้แล้ว เห็นไหม ใส่ตัวนี้ดู
บวกเขา
ไล่สายครับ ไล่สายเข้าไปเลย แล้วก็เอา ส่วนที่เหลือนะครับเหลือไว้นิดนึงเติมเข้าไป พอแล้ว พอแล้ว เติมที่นี่ เห็นเบิด หลังจากการเติมเต็มแล้วนะครับเติมเต็มเรียบร้อยเติมอันนี้ให้ถึงระดับ นะครับตัวนี้เติมให้ถึงระดับ ตัวนี้เติมให้เต็มเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่องไล่อากาศในระบบนะครับ ไล่อากาศในระบบ ก่อนที่ ชาร์จไล่อากาศในระบบมันก็ที่ประมาณนี้ นะครับมันก็จะยุบยุบ ยุบแล้ว ยุบไปแล้ว เติมเพิ่มครับผม เพิ่มครับอันนี้ผมกรอกใส่ขวดนี้มาแล้ว เติมเพิ่ม ก็จะยุบลงไป เติมเพิ่ม ตอนนี้คือขั้นตอนการไล่อากาศในระบบนะครับ เพิ่มเข้าไป มันก็จะพุดพุด ตอนนี้ก็รู้สึกว่านิ่งแล้วนะครับ ระดับน้ำนิ่งนะครับบ่ขึ้นขึ้นลงลงแล้วครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ปิดฝาครับผม ดับเครื่องปิดฝา นี่นะครับ หรือถ้ามันมีอากาศในระบบนิดๆหน่อยๆนะครับ มันจะดึงน้ำจากตัวนี้ จากหอพักเข้าไปเอง
หม้อพัก
โอเคสำหรับ เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำ Civic FD นะครับ เรียบร้อยแล้ว กดถูกใจกด Subscribe กดติดตาม กดชูแนวยกเว้น อย่ากด
ดิสไลค์
dislike <laughs> ขอบคุณครับ